กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสภาท่านผู้ชมมาหาเจนิดเนาะค่ะเนาะงวดก้อนกับเขาจังๆค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าถูกจนได้สร้างบ้านค่ะท่านผู้ชม ถูกจนได้สร้างบ้านหลังใหญ่ งวดนี้ ฝันว่าได้จับปลาแล้วก็ปู่พญานาคก็มาบอกเลขตรงกันค่ะท่านผู้ชมตรงกัน จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับเจนิดพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับเจนิดพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเจนิดสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวั
ับ
ะเจนิดสวัสดี
สดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
เข้ามาบ้านเจนิดฝันแม่นครับ
เออ
เอฟ ซี ป้าตู่ปุ่นน่ะ
อืม
เข้ามาในบ้านเย็นดีเนาะครับเจ
เย็นดีอยู่เย็นดีอยู่
บ้านหลังใหญ่ครับ เอฟ ซี ถือเลขจนได้สร้างบ้านครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
สุดยอด
สร้างบ้านถือเลขตัวนี้ล่ะ
ครับ
จังไรบ้านบ่ถือก็บ่ได้
แม่นไผมาบอกก่อนครับจนได้สร้างนี่
เพิ่นซื้อของเพิ่นนั่นล่ะแฟนมันซื้อ
เออก็ซื้อไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
ซื้อไปเรื่อยๆคนมักโศกมักลาภเนาะ
ครับผม คนมักโชคครับ
อืม
โค้งสุดท้ายครับเจโค้งสุดท้ายวันที่ สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ เอฟ ซีฟังหนะครับ
ฝันว่าได้จับปลาปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆจับปลาคอใหญ่
จับปลาคอใหญ่ อาถูก
แต่ที่สองตัวนั่นล่ะสามตัวก็สิบ่ได้หรอก เจ็ดห้า
ได้ ได้เลขเจ็ดห้า
มักเจ็ดห้าตัวเดียว
อืม จับกับเจ็ด
อืม
มือกับหานิ้ว
ห้า
ใส่เจ็ดห้า
หรือจะเจ็ดห้าแปดก็ได้
เจ็ดห้าแปด
อืม
เจ็ดห้าแปดหรือว่าเจ็ดแปดห้า
จ้าจ้า
หมุนกันอยู่ในหันน่ะเนาะ
หมุนกันอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
สามตัวแค่นั้นล่ะ
อืมสามตัว
อืม อืม
บ่ยากครับมาเราบอกเลขทันที
แล้วงวดนี้จะเอาตรงๆล่ะงวดนี้
เอาตรงๆเลยบ่ครับ
นี่ละเดี๋ยวตัวนี้ละฝันดีอยู่งวดนี้สิซื้อกี่ดอกคักๆนะ
ตัวไหนครับเอาคักๆนี่ตัวไหนครับ
เจ็ดห้าแปดกับเจ็ดห้าแค่นั้นล่ะ
เจ็ดห้าแปดกับเจ็ดห้า
จ้าแค่นั้น
ครับ เอฟ ซี เนาะเอาลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับเจนิดของเฮาครับ เอฟซี
จ้า
ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภ จับปลานี่ได้เฮ็ดกินบ่ได้จับไปไสครับ
บ่จับใส่ของนั่นแหล้ว
จับใส่ของ
เออใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้าปลาจักตัวก็
สิหาโตอยู่หรอกมีแต่ปลาคอ
โอสิ มีแต่ปลาคอ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
จับปลาคอใหญ่
อืม
ครับ เป็นจังไดครับอะ
จับปลาค่อใหญ่ใส่ของ
อืม
หันว่าอันนั่งนั่งแนมเห็นปู่พญานาคที่บ่
แม่น
อันนี้บ่ได้ฝันเนาะครับเนาะ
บ่ฝันมันก็อยู่นี่แหละ
อยู่ในบ้านนี่เนาะครับ
มันอยู่บ้านนี่แหละมันอยู่ข้างหลังนี่
โอ้ อยู่ข้างหลัง
อืมเพิ่นก็อยู่นี่แหละ
รักสมรักษาลูกหลานอยู่นี่
เราสมรักษาอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
ให้โชคให้ลาภให้รวยอยู่นี่ล่ะมันบ่ให้จนหรอกบ้านหลังนี้
ครับผม ครับแม่นแม่นแม่นครับ เพิ่นเป็นตัวลักษณะแนวใดครับแนมเห็นเพิ่น
สีเงินสีเงิน
ออกสีเงินเลย
สีเงิน
อันนี้บ่ได้ฝันเนาะครับแนมเห็นเลย
แม่นเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
ครับ นี่ล่ะเพิ่นมีเสร็จ
ไปจิตสัมผัสได้
จิตสัมผัสเลย ตัวไหนครับปู่พญานาคบอกเลข
ตัวตัวนั้นละเจ็ดห้าแปดก็เจ็ดห้า
เพิ่นบอกตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ
โอ้เพิ่นบอกตัวเดียวกันครับเอฟ
อืม
ซี แล้วก็มาฝันว่าได้จับปลาอีก
แค่นี้ล่ะ
เข้ากันพอดีเลย
เข้ากันพอดีเลยค่ะ ตัวนี้ล่ะเต็มๆนี่ล่ะ
ครับผม แล้วก็วังสองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยเนาะครับ
แม่น
ฝันว่าท้อง
โอ้ฝันว่าได้ท้อง
ท้อง
ค่ะฝันว่า
ครับฝัน
ท้อง
ท้อง
ว่าได้ท้อง
ท้องคลอดลูกมันเป็นเล็กน้อย
อืมครับผม คลอดลูกเป็นเด็กน้อยอายุของเจนี่สี่สิบหกปี
จ้ะสี่สิบหก
ครับผม บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
ครับ
ทับหมู่สิบสาม
หนึ่งเก้าสามหมู่สิบสามกันไว้นำจักหน่อยเนาะเจเนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภครับท่านผู้ชม
จ้ะ
เข้ามาในบ้านเพิ่นโอ้อุดมสมบูรณ์ต้นไม้เขียวดีครับ เอฟ ซี พุ่นน่ะ เป็นผู้ที่ฝันแม่นมีโชคมีลาภมีโชคใหญ่ครับ ก็ต้องบ่พลาดที่จะติดตามไปฝาก เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
จ้ะ
คันถ้าไฟคันถ้า เอฟ ซี คนใดฝันเกี่ยวเลขชุดนี้ชื่นชอบของเลขตัวเลขของเจก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเจเพิ่นเป็นคนใจดีครับบ่แพงตัวเลขครับท่านผู้ชมเนาะให้ไปรวยนำกันทั่วประเทศโลดเนาะครับเนาะ
จ้ารวยรวยใส่นี้เบิดนำกันนี่ล่ะ
ครับผมโอ้ยขอบคุณเจได้หลายครับขอบคุณครับเจ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเจนิดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของเจนิดโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้จับปลาคอใหญ่ค่ะท่านผู้ชม จับปลาคอใหญ่ก็เลยตีให้เป็นเลขเจ็ดห้าแปดแล้วก็ปู่พญานาคก็บอกเจ็ดห้าแปดก็ตรงกันค่ะท่านผู้ชม คลิปแรกที่ติดตามเจนิดฝัน ฝันว่าท้องค่ะท่านผู้ชม อายุของเจนิดก็อายุสี่สิบหกปี อยู่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสามหมู่สิบสามค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับเจนิดนะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ